สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็มายืนอยู่ที่ถ้ำพญากูปรีนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นครั้งแรกที่แอดได้มานะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ไม่พลาดที่จะมาขอตัวเด่นๆให้ท่านผู้ชมนะคะ จะมีการจุดธูปเสี่ยงทายค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปรอชมธูปเสี่ยงทายนะคะแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อุ๊ยจุ๊บโอ้ยทางสุดยอดมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม ว่าจะลงมาถึงตรงนี้ได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นทางข้ามนะคะ ท่านผู้ชมจะไปกระท่อมตรงนู้นนะคะ ทางลงนะคะ ท่านผู้ชม แคบนิดนึงนะคะ เป็นกระท่อมค่ะท่านผู้ชม น่าจะไม่มีคนอยู่นะคะ มีพระพุทธรูปด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นหินนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ FC ท่านใดได้ผ่านมาแถวๆช่องสงามก็ลงมาดูได้นะคะ ท่านผู้ชม ทางเข้าก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดินกว่าจะถึง ก็ผ่านบันไดหลายขั้นอยู่ค่ะ นะคะ ก้อนหินสูงใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม ไหนคะพี่ชี้ใหม่ค่ะ ตรงข้างบนเลยใช่ไหมคะ
มันจะมีหินซ้อนเข้าไปข้างใน
อ๋อมีหินซ้อนเข้าไปข้างในอีก
ตอนนั้นพี่เข้ามาก็ลงจากตรงนั้นแหละปีนลงมา
โอ้โห
ไปข้างบนนู่นไปยืนอยู่ข้างบนนู่น มองลงมาเสียวมากเลย
เอา คือบนยอดเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่บนยอดเลย
โอ้โห ดูหุ่นคุณพี่นะคะ ขึ้นไปบนยอดค่ะ ลงมานี่ลำบากไหมพี่
ลำบากครับปีนเถาวัลย์ลงมาหน่อยตัวนั้นเลยนะ
โอ้ ตัวนั้นเลยใช่ไหมคะ
ปีนตัวนั้นแหละลงมา
อ๋อจ้ะ
โอ้ สุดยอด
คำว่าโห้ยนี่ก็คือลำบาก
ลำบากครับ ข้างบนนั้นจะมีผักมีพริกที่ พระท่านปลูกไว้น่าจะปลูกไว้
อ๋อข้างบนมี
ใช่ เดินไปอีกนิดนึงก็ที่บำเพ็ญ
อ๋อจ้ะ
เพียร
ข้าวโพด เนาะข้าวโพดเลยเนาะ
จ้ะข้าวโพดจ้ะ
โทษครับ
มีทั้งข้าวโพดมีทั้งต้นทุเรียนต้นกาแฟ
กาแฟ
ไหนอ๋อต้นทุเรียน
จ้ะต้นทุเรียนก็มีค่ะ
โอ้เห็นสวยมากเลยเนาะ ใหญ่ด้วย
ไว้ครับ
เป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมที่แอดได้ลงมานะคะ
พื้นที่กว้างขวางเนาะ
จ้ะ
นี่ขึ้นตรงนี้
ให้ลุงเคยมาไหมลุง
ยังไม่เคยมาเลยครับผม
ไม่มาเลยบอก
เพิ่งมาคนเดียว
นี่ครับ
ขึ้นตรงนี้บอก
ครับ
อันนี้ขึ้นตอนขึ้นหรือตอนลง
ตอนนั้นตอนผมลงมาครับ
ตอนลงมา
เคยขึ้น
นี่นะต้องขึ้นไปนี่เลยเหรอ โอ้ยหลวงพ่อเอ้ยสงสัยจะไม่ได้บุญแล้วนะ ถ้าขึ้นไปนี่ไปเลย
พอแล้วครับ
นั่งรออยู่นี่เด้อ
ไม่ไหวเลย
พอละ
นั่งรออยู่นี่เด้อ
อันนี้ถ้าเราจะขึ้นไปกราบหลวงพ่อใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อนั่นไงเห็นสังกะสี
ไหนจังสิ
โอ้จะขึ้นได้อยู่มั้งนี่
นู่นนะคะ
เออ
ท่านจะขึ้นบอก
แข็งแรงบ่ค่ะ ตะวันแข็งแรงบ่
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหว ฟัง
แอดไม่มีบุญได้ขึ้นไปกราบหลวงพ่อนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
จะขึ้นไปเลยวะน่ะ
สูงค่ะแล้วก็ชันมากๆนะคะ
ไม่ได้หรอ
แอดไม่กล้าขึ้นค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยสงสัยไม่กล้าขึ้นเด้อหลวงปู่เด้อ
ลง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 ก่อนลงก่อน
นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ พระตั้งสมาธิครับตรงนี้
โอ้ข้าง
อ๋อ
อ๋อข้างบนเนี่ยอ๋อเห็นจีวรอยู่
ในหลุมนั่นน่ะ โอ้เห็นจีบนอยู่
เห็นจีวรเห็นเทียน้ในภาพเลย
โอ ขอหลวงปู่หน่อยเด้อ
หยุดหยุด
โบกมือหน่อยค่ะพี่ให้ FC เห็นหน่อยค่ะ
ขอมือหน่อย
ตบมือตบมือ
จากที่ขึ้นไปเมื่อกี้เนาะ
โอ้ย เนี่ยขึ้นไปเมื่อกี้
จ้ะ
ตบตบตบมือตบมือ
นี่ก็สวย คนน้อยนะครับ นะฮะ
ภาพจะไม่ค่อยชัดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าสูงแล้วก็
เหนื่อยไหม เหนื่อยนะ
ซูมเอานะคะ
คุณภาพก็เหนื่อยกัน
สูเมานี่คือขึ้นไปไหว้หลวงปู่ด้านบนนะครับ
ก็ไหวๆอยู่นะ
บนถ้ำนะ ข้างล่างจะเป็นถ้ำนะครับคุณผู้ชมข้างบนก็จะเป็น
คนถ่ายก็เหนื่อยเหมือนกัน
เนินสูงนะครับขึ้นตามเครือลกขึ้นไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเรามาถาม
ไม่ได้ แต่คนต้องขึ้น
แอดมณีของเราดีกว่านะคะความรู้สึกเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชม
ไปลงฝั่งโน้นเหรอ
เนี่ยนะคะแอดมณีนะคะท่านผู้ชม ความรู้สึกเป็นไงมั่งคะ
เหนื่อยค่ะ
เรียกเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
จากแบบ
หมายเรียกที่ไม่เรียกไม่เรียกไม่
เดินมาเมื่อกี้นะคะไกล
จ้ะ
ต่อได้
ไกลไหมคะ
ไกลค่ะไกล เหนื่อยมากปวดขา <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกปวดขา
อ๋อแอดมณีของเราก็ปวดขาแล้วนะคะจ้า
ขาสั่นแล้วนะคะ ขาสั่นเลยค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะได้มีตัวเด็ดๆฝาก FC นะคะ
จ้ะเดี๋ยวลงไปดูด้วยกันเนาะ
จ้าก็ จ้าเดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยวแอดจะถ่ายให้ดูนะคะว่าจะได้ตัวเด็ดๆตัวไหนฝาก
เดี๋ยวลงไปดูด้วยกันค่ะ
FC นะคะกับการที่เหนื่อยแล้วก็ลำบากนะคะ
ที่ตอนนี้
ตอนนี้แอดก็กำลังเดินทางกลับนะคะท่านผู้ชม เพื่อพาท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านไปดูธูปเสี่ยงทายที่จุดไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ เดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมพี่น้อยก็อยู่ข้างบนโน่นนะคะ จะลงทางไหนคะพี่
ลงทางโน้นครับ
อ๋อจ้ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม
แอดมินีคงจะไม่ได้ภาพหรือมั้งเนี่ยเหนื่อย
อุ้ย ไอ้ที่ว่ามีถ้ำอ่ะมาข้างบนอ่ะเป็นอย่างนี้เลย
บอกทางคดเคี้ยวเลยบอก
ใช่
อ๋อ
เป็นเขาวงกตเลยข้างใน น่ากลัวมาก แต่ก็น่าลุ้นมากเลย
เดี๋ยวพี่น้อยจะไปลงทางนู้นนะคะท่านผู้ชมฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวแอดจะทำความรู้สึกของพี่น้อยนะคะ ว่าขึ้นไปข้างบนแล้วความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ
มาอุ้มนี่มาอุ้มนี่มา
นะคะท่านผู้ชมเป็นถ้ำนะคะท่านผู้ชม สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็จะมีเหรียญนะคะท่านผู้ชม ที่เขาเข้ามาก็เอาเหรียญติดตาม ผนังถ้ำนะคะ
แสดงตราคือ มาแสดงตรา ไหนครู
ตรงนี้ก็จะ
อ๋อลงมาแล้วเนาะ
เป็นเหวนะคะท่านผู้ชม
ตัวเลข
เป็น ทางน้ำไหลเข้าไปนะคะ นี่นะคะพี่น้อยก็ลงมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ลงมาแล้วนะคะจากทางขึ้นฝั่งนู้นฝั่งไหนเนาะฝั่งนู้น
อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะลงมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
เรามาลงมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ถ้าจะมาก็ผมจะเป็นไก่นำเที่ยวก็ได้โอ้ไก่
โอ้เป็นไก่โอ้เป็นไกด์นะคะท่านผู้ชม
ไกด์นำเที่ยวเนาะ
ต้องรดน้ำสักหน่อย นี่มันขึ้นที่หูนี่นี่ทำมัน
เฮ้ยเป็นพยานขึ้นยังนี่
ไหน ไหนเลย
ไปซ่องเบิ่งเมื่อกี้เลิก
เป็นไงบ้าง
เย็นหิน
โอ้ตรงนี้จะเป็นร่องเลยครับเป็นร่อง เหมือนร่องน้ำตกเลยครับ
ลงน้ำตกเลย
ใช่แต่ร่องยาวออกไปนู่นครับ
โอ้แล้วพระอาจารย์เจอไหมเมื่อกี้นี้
เจอครับอยู่ข้างบนครับ
ไม่ได้ไหว้ท่านได้ไหว้หรือเปล่า
ไม่ได้ไหว้ท่านครับ
โอ้เย็นเนาะเย็นมากเลยนะ
อู้เย็นจริงๆนะคะท่าน
เย็นครับเย็น
เย็นนะครับ
ผู้ชม
โอ้ยแปลกประหลาดเนาะ
เย็น มันช่องเอมาเลย
เย็นมากเลย
แปลกมากหินดูสิ
ลมพัดมา
สวยงามนะคะท่านผู้ชม
โอ้เย็นมากเลยเนี่ยมายืนตรงนี้นี่ยิ่งเย็น
บอก
อ๋อ น่ากลัวนะครับคุณผู้ชมเด้อหิน ด้านบนนะครับ
หินเล็กหินน้อยหินใหญ่เนาะ
ครับ
เหมือนจะปิดทางเข้านะคะท่านผู้ชม
อันนี้ทางถ้ำบ่พี่น้อย
ทางครับเป็นทางถ้ำครับทางถ้ำเข้านู่นครับ
ทางเข้าถ้ำบ่
แต่ว่าปิดแล้วล่ะ
สงสัยน่าจะเป็นถ้ำที่หลวง
เนาะปิดแล้วเนาะตัวนี้น่า
ครับปิด
ปู่
จะปิดแล้ว
แล้วครับ
ที่วัดป่าครูแท่นพูดแน่เลย
เข้าไม่ได้แต่ก่อนน่าจะเข้าได้เนาะ
ครับ
อ๋อ
ท่านล็อกใส่กุญแจไว้แล้วครับ
ล็อกบ่
ครับ
ด้านบนด้วย อ๋อ คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาที่ พญากูปรี
สาธุ
กูปรีนะครับสถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยอยู่เด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ มาขอพรขอโชคขอลาภเข้ามาลึกมากนะครับทางไปช่องสงามนะครับ
ขอโชคขอลาภ
เดี๋ยวจะมาจุดธูปขอพรขอโชคขอลาภสถานที่แปลกใหม่ไม่เคยมาครั้งแรกในชีวิตนะครับ เดี๋ยวให้ เป็นรอยนะครับ ตรงนี้ตรง
ครับออกไปแล้วครับ747
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ จุดธูปไหมครับเนี่ย
จุดก่อน
อ้อย อ้อย
เป็น พญากูปรีครับ
พญากูปรี
ครับ
ข้าววัวป่า
มีอะไรบ้างตรงนี้นะที่มาจุดเด่นๆที่ว่า
มีพระอะไรนะ
เป็นบอก เดี๋ยวเรา
ประธานพร
คือการเดินทางมาค่อนข้างที่จะลำบาก
ใช่
มันไม่มีหมู่บ้านเลยเนาะ
ไม่มีหมู่บ้านครับตรงนี้
เป็นเขตชายแดนเลยเนาะ
ครับ
ทำบันไดมาน่ากลัวมากเลยมากว่าจะถึง
จะมีกระท่อมหลวงปู่สวงอยู่ข้างล่างนู้นครับ
จะไปได้ไหมมีทางไปได้ไหม
ที่ มีทางไปได้ครับ
กระท่อมหลวงปู่สวง
เขาเรียกว่า หาดสำราญครับ
หาดสำราญ
อืมหาด
ครับผม
อ๋ออยู่ด้านล่าง
สำราญ
ครับ
แต่ตรงนี้เรียกอะไรนะ ถ้ำพญากูปรีนะครับคุณผู้ชมถ้ำพญากูปรีวันนี้มีโอกาสได้มา
ตรงนี้ถ้ำพญากูปรีครับ
สถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยมาพักปฏิบัติ นะครับ มาปฏิบัติระหว่างเดินทางไป ประเทศเขมรนะครับภูมิตะเบงนะครับหลวงปู่อาจจะมาแถวนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับติดเขต ภูสิงห์ศรีสะเกษนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เราเดิน
เออรู้หรือเปล่าวะ
อุ้ยเป็นอะไรคะธูป
จะเอาออก
อ๋อจะเอาออกใช่ไหมคะ โอเค ท่านผู้ชมหลังจากที่เราเดินไปสำรวจ ทางฝั่งนู้นนะคะท่านผู้ชมมีหินเล็กหินใหญ่นะคะท่านผู้ชม
ไปดูฟังเลย
เดี๋ยวพามาดูธูปเสี่ยงทายนะคะ เห็นบ่เนาะจ้ะ
ทางนี้จะชัด
ทางนู้นชัดเนี่ย ตัวเลขก็ได้ออกมาครบแล้วนะคะท่านผู้ชม3ตัวเด็ดๆเลยค่ะ มีเลข7เลข0เลข9นะคะท่านผู้ชม ตัดเล่นๆนะคะ709 706นะคะเพราะว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม เอสก็มาขอที่นี่เป็นที่แรกนะคะท่านผู้ชม ไม่แน่นะคะหลวงปู่อาจจะเห็นใจนะคะท่านผู้ชมให้ตัวเด็ดๆฝาก FC ก็ได้นะคะ มาเป็นงวดแรกแล้วก็ครั้ง
กลับเลยป่ะจ้า
ไม่ขึ้น
แรกนะคะท่านผู้ชม
ไม่ขึ้นไปวะ
ส่วนตัวเลขจะเข้าไม่เข้าแอดก็ไม่ทราบนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ โชคดีรวยๆเฮงๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ